สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับรายการ ที แซด Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอน เอ่อ วิธีการ เอ่อ เติมเงินหรือเติมแคชใน SFnet นะฮะ ซึ่งวิธีการง่ายๆนะฮะ เข้ามาที่ Facebook ใช่ไหมฮะ โอ้ เข้ามาที่ Facebook นะฮะ แล้วไปที่ แล้ว search นะฮะ search นะฮะ คำว่า SFnet Thailand นะฮะ นะ แล้วก็มาหน้านี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมกดถูกใจนะฮะ โอเค ถูกใจเสร็จแล้วนะฮะ ไปที่เติมเงินผ่านเว็บนะฮะ นะครับ เติมเงินผ่านเว็บตรงนี้นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ True Money มานะ นะแค่มาอันนี้ให้ดูนะฮะ โอเคนะ มันมาอย่างนี้นะ กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกนะฮะ เป็น SFnet เสร็จแล้วนะฮะ ก็ login with Facebook นะฮะ ปุ๊บ กดเข้าไป นะฮะ อะไรเนี่ย โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็มันจะมาที่หน้านี้นะฮะ ให้คุณนะฮะ ไปที่เติมเงินนะฮะ เติมเงิน เติมด้วยบัตร True Money นะฮะ ปุ๊บ แล้วมันจะมีช่องตรงนี้นะ ให้ใส่เลขบัตร True Money ไปนะฮะ ก็คือใส่ไปนะ อันนี้ผมใส่มั่วนะ นะหนึ่ง เดี๋ยวดูเลขกันนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะฮะ มันก็เป็นประมาณนี้นะฮะแล้วกดตกลง ปุ๊บ นะฮะ นี่แล้วมันก็จะบอก อันนี้คือไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมใส่มั่วนะ นี่ที่จริงมันจะบอกว่า เออมีอะไรอ่ะ เออสมมติผมเติมไปห้าสิบมันก็จะได้สามพันนะก็คือมันจะมีคำว่ากดยืนยันหรือตกลงนี่แหละนะลืมไปแล้วนะ กดไปปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็น ประมาณเอออะไรอ่ะ กดไปปุ๊บนะฮะ มันก็จะเออ เติมมาฮะให้เรานะฮะ ก็แค่นี้แหละฮะแล้วก็เข้า SFnet เล่นเกมมีแค่แค่นี้ฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ